สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะ กับฮานอย VIP มาช้ามาช้าแต่เข้าเฉยเลย เข้าเฉยเลย ถ้ามีสมาธิอีกนิดนึงนะคะ ถ้ามีสมาธิอีกนิดนึงนะ ถ้ามีสมาธิอีกนิดนึง เราแตก3ตัวเลย เราแตก3ตัวเลยเนาะ เราแตก3ตัวเลยเนาะ560เนาะ560เนาะ เกือบแตก3ตัวเลยนะคะ560เกือบแล้ว เกือบไหมมาดูเกือบเลย เกือบแตก3ตัวนะคะ560เนาะ นลินให้50มันออก60นลินให้50มันออก60แต่ไม่เป็นไรเราได้12ไป วันนี้มาแค่2น้อย วันนี้มาให้แค่2น้อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่สบาย เพราะว่าไม่สบายนะคะ แต่มาช้าก็ยังดีใจที่มาช้าแล้วหวยยังแตกอ่ะ มาช้าแล้วหวยยังแตกอีกอ่ะ มาช้าแล้วหวยยังแตก หวยยังเข้าอีก เข้าอีก เข้าอีก เข้าอีกเฉยเลยนะคะ เข้าอีกเฉยเลย เมื่อกี้ว่าจะไปหาหมอก็เลยไม่ไป ซื้อยามากินอีกรอบหนึ่ง ได้ยามากินอีกรอบหนึ่ง ได้ยามากินอีกรอบหนึ่งก็เลยไม่ไปไหน ได้ยามากิน ได้ยามากิน ได้ยามากินแล้วก็เลยไม่ไปไหนนะคะ ได้ยามากินแล้วไม่ไปไหนแล้ว ได้ยามากินแล้วไม่ไปไหนเลย ได้ยามากินแล้วอยู่ต่อไลฟ์สดต่อก่อน กลัวเขาจะให้แอดมิด กลัวเขาจะให้แอดมิดซื้อยามากินพอ ซื้อยามากินแล้ว ซื้อยามากินแล้วนะคะ คิดว่าไม่มาค่ะ หายไวๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วตรงนี้นะคะ เห็นไลฟ์สดกับนรินทร์รบกวนกดแชร์ให้นรินทร์ด้วยจ้ะ ขอ3แชร์ลงหน้าเฟซ3แชร์ลงกลุ่ม3แชร์ลงหน้าเฟซ3แชร์ลงกลุ่มนรินทร์จะให้แนวทางราว VIP นรินทร์จะให้แนวทางราว VIP พร้อมกับหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่16ให้ไปเลยค่ะ ให้ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่มัทนาสวัสดีค่ะพี่นิวสวัสดีค่ะพี่มัทนาสวัสดีค่ะพี่นิวสำหรับลูกเพจที่ inbox เข้ามาหานะคะ ว่าทานยาหรือยังนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ได้ยาแล้ว ได้ยาแล้วนะไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ซื้อยามาแล้วไม่ไปหาหมอกลัวเขาให้ admit แล้วไม่ได้ไลฟ์สด ใกล้วันหวยใหญ่แล้วใกล้วันหวยใหญ่แล้วซื้อยามาทานแล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะคะทุกๆ inbox ที่ให้กำลังใจกันเข้ามานะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทั้งในกลุ่มนะคะทั้งในกลุ่มไลน์นะคะทั้ง3กลุ่มเลยตอนนี้นรินมีกลุ่มไลน์ฟรีนะคะ3กลุ่มนะคะทุกคนค่ะเสียดายค่ะแม่นรินไม่ได้ตามไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะพี่ๆค่ะเพื่อนๆค่ะคนที่ไม่ได้ตามไม่เป็นไรเพราะว่าขนาดตัวนรินเองขนาดตัวนรินเองขนาดตัวนรินเองนะคะยังบอกให้พี่ๆซอฟๆเพราะว่า คนมันไม่สบายกำลังในการคิดพลังอ่ะ เขาจะบอกว่าไงดีมันอาจจะไม่แข็งแรงส่งให้นรินก็เลยแบบ ไม่ได้เน้นอะไรมากไม่ได้เน้นอะไรให้มากเพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็แตก3นอยติดๆแล้วเราแตก3นอยแตกฮานอยติดกันมากี่งวดแล้ว แทบจะนับไม่ถ้วนแล้วแทบจะนับไม่ถ้วนแล้วใช่ไหมคะพี่ๆค่ะเพื่อนๆค่ะแต่วันนี้นะคะแต่วันนี้เนาะแต่วันนี้สำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้วันศุกร์นะคะช่วงค่ำ เราถูกโฉลกกับบ้านนี้บ้านเต่ามังกรนำโชคเต่ามังกรนำโชคช่วงค่ำนรินทร์ขออนุญาตแปะลิงก์ให้ นรินทร์ขออนุญาตแปะลิงก์ด้านล่างให้นะคะพี่ๆค่ะเพื่อนๆค่ะขออนุญาตแปะลิงก์ให้ก่อนเนาะพี่ๆค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ บ้านเต่ามังกรนำโชคนะคะ หายไวๆนะคะขอบคุณมากเลยค่ะพี่พัชรารักษาสุขภาพด้วยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่แฮปปี้ได้เลยค่ะวันนี้นรินทร์มีแนวทางทั้งเรา VIP แล้วก็หวยรัฐบาล เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าถ้าไปหาหมอปุ๊บไม่ได้เตรียมให้เลยแน่ๆเลย ก็เลยซื้อยามากินก่อนซื้อยามากินก่อนเรียบร้อยแล้วนะคะซื้อยามากินก่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตปักหมุดให้ก่อนนะคะมาใหม่สวัสดีค่ะพี่น้องนัทสวัสดีค่ะมาใหม่แล้วยังแชร์ให้นรินเลยน่ารักมากๆเลยนะคะตอนนี้นริน พี่มัทนาได้เป็นแฟนตัวยงกับนรินแล้วตอนนี้นรินจัดกิจกรรมใหม่นะคะนรินจัดกิจกรรมใหม่นะคะเพื่อที่จะดูว่า FC ของนรินนะคะ FC ของนรินใครมาประจำเวลาทักทายกับนรินนรินจะได้รู้นะคะ FC ของนรินใครมาประจำนรินจะได้รู้นรินก็เลยขึ้นให้ว่า ใครเป็นแฟนตัวยงของนริน ใครเป็นแฟนตัวยงของนรินนะคะใครเป็นแฟนของตัวยงของนรินฟังกิจกรรมของนรินให้ดีๆสำหรับแฟนตัวยงแฟนตัวยงจะเกิดขึ้นได้อย่างไร1แฟนตัวยงของนรินในเพจแม่นรินบารมีมหาเฮงคือ1ต้องช่วยแชร์ให้นรินเป็นประจำ2มีการตอบสนองมีการตอบสนองหน้าไลฟ์สดของนรินเป็นประจำ ถ้ามีการตอบสนองของนรินเช่นถามตอบเช่นถามตอบปุ๊บมีการตอบสนองของกับนรินแล้วก็มีการแชร์ให้นรินทุกๆอย่างนรินจะให้นรินเช็คแล้วปุ๊บนรินจะมอบตำแหน่งให้คือตำแหน่งแฟนตัวยง คือตำแหน่งแฟนตัวยงมอบให้พอได้แฟนตัวยงเสร็จแล้วฟังดีๆนะคะ ใครที่ได้แฟนตัวยงกับนรินทร์ฟังดีๆจ้า ใครที่ได้แฟนตัวยงของนรินทร์ฟังดีๆนรินทร์จะมีวัตถุมงคลมาให้ในโพสต์หน้าเพจ แล้วให้คนที่เป็นแฟนตัวยงของนรินทร์เม้น แล้วนรินทร์จะสุ่มแจกฟรีเฉพาะแฟนตัวยงนะคะแต่ไม่ต้องห่วงว่าทุกๆวัตถุมงคลที่นรินทร์ให้มานั่นก็คือผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะจะผ่านพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะรบกวนขอ3แชร์ลงหน้าเฟซ3แชร์ลงกลุ่มพร้อมกดถูกใจลิงก์ด้านล่างหน่อยเลย ในใครรอแนวทางลาว VIP และหวยรัฐบาลกับนรินทร์ ขอเสียงคนที่รอแนวทางลาว VIP และหวยรัฐบาลกับนรินทร์หน่อยเร็วกดถูกใจลิงก์ด้านล่างได้เลยจ้ะ ไม่มีเลยเหรอคะถ้าไม่มีจะข้ามนะถ้าไม่มีจะข้ามนะถ้าไม่มีจะข้ามไปกินยานอนเหรอเด้อสิไปกินยานอนเหรอเด้อบ่มีไผถูกใจลิงก์ด้านล่างให้นี่นรินทร์สิไปกินยานอนแล้ว ป่วยกับมาหาป่วยกับมาหากดถูกใจลิงก์ด้านล่างให้นรินทร์แน่ป่วยปันไดนรินทร์กับมาหาสวัสดีค่ะพี่เฮียมหาเฮงพารวยแฟนตัวยงพัดด้วย โอ้โหสุดยอดเลยได้แฟนตัวยงพัดด้วยบวก1ด้วย มันจะมีแฟนตัวยงธรรมดาแล้วก็แฟนตัวยงพัดนะคะใครที่ขึ้นเป็นแฟนตัวยงพัดนั่นก็คือติดตามนรินทร์ตลอดทุกๆไลฟ์สดแล้วก็มีการตอบสนองกับนรินทร์ตลอดเวลา แทบจะทุกไลฟ์สดจะเป็นแฟนตัวยงพัดกับนรินทร์นะคะพัดคือมีเครื่องหมายบวกนะคะมีเครื่องหมายบวกให้นะคะ4คนแล้วนะคะ4คนแล้วนะคะเห็นใจคนป่วยหน่อยเร็วเห็นใจคนป่วยหน่อยเร็วบ่มีแห้งกินยาดอก เบิ่ง
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
มีแห้งกินยาแล้วบ่กินยาดอกเบิ่ง4คนหนึ่งกดถูกใจ4คนหนึ่งถูกใจลิงด้านล่าง4คนหนึ่งป่วยบันไดกับมาหา ไม่สบายแค่ไหนก็มาหาทำไมให้กันแค่นี้กดถูกใจลิงก์ด้านล่างอีกหน่อยเร็วเพราะอะไรเปิดการมองเห็นให้นรินทร์หน่อยเนาะเพราะว่าวันนี้นะคะพี่อึ่งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพราะว่าวันนี้วันศุกร์ Facebook ปิดกั้นหนักมากศุกร์เสาร์อาทิตย์ Facebook ปิดกั้นหนักที่สุดเลยนะคะจะทำให้เราพลาดแนวทางดีๆกันไปนะจะทำให้เราทุกคนพลาดแนวทางดีๆกันไปเห็นไหมคะวันนี้นะคะวันนี้นะคะขนาดมาช้าขนาดมาช้าเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะขนาดมาช้าเห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะแตกไปเลยนะคะฮานอย แตกไปเลยฮานอย VIP นะคะแตกฮานอย VIP นะคะตัววิ่งตัวรูดนะคะเข้านะคะเลข0นะคะแตกเน้นๆ3ตัวไปเลยนะคะ560แสดงความยินดีด้วยค่ะได้560ด้วยโอ้โหสุดยอดเลยจ้ะสุดยอดเลยจ้ะสุดยอดเลยจ้ะยังเข้า ขนาดป่วยฮานอยยังเข้า มีสมาธิอีกนิดนึงเด้อแตก3โตเลยพี่น้อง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 อ่ะมาค่ะร้างแชทเลข8มาแล้วเตรียมเลยนะคะเตรียมแคปหน้าจอจ้าเตรียมแคปหน้าจอค่ะ เล่นอย่างมีสตินะคะเตรียมแคปหน้าจอเลยค่ะทั้ง600คนค่ะ กับแนวทางราว VIP วันนี้นะคะงวดประจำวันที่13พฤศจิกายน capture หน้าจอแล้วพิมพ์คำว่ารวยๆค่ะ capture หน้าจอแล้วพิมพ์คำว่ารวยๆค่ะ capture หน้าจอแล้วพิมพ์คำว่ารวยๆมาค่ะ รวยรวยค่ะรวยรวยค่ะพี่วีระรวยรวยค่ะพี่อิงดาวรวยรวยค่ะพี่ตุ๊กตารวยรวยค่ะพี่กัญญาพัฒน์รวยรวยค่ะพี่สุภาพรรวยรวยค่ะทุกคนค่ะรวยรวยทุกคนค่ะขอให้คนที่พิมพ์คำว่ารวยรวยขอให้เขารวยสมหวังรวยรวยค่ะพี่ชนลสิทธิ์รวยรวยค่ะพี่เบญจวรรณรวยรวยค่ะทุกคน capture หน้าจอแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยแนวทางหวยรัฐบาลรอคุณอยู่นะคะ รวยรวยค่ะพี่ลูกสาวหลารวยรวยเด้อรวยรวยค่ะพี่ศิริลักษณ์รวยรวยค่ะพี่ธิดารวยรวยค่ะพี่นิช กมลรวยรวยค่ะพี่ชยานีรวยรวยค่ะพี่นัชนันรวยรวยค่ะพี่ไรวันรวยรวยค่ะพี่ลานีรวยรวยค่ะพี่มัทนารวยรวยนะคะพี่สนพรรวยรวยค่ะพี่กัญญาพัฒน์รวยรวยค่ะพี่ดวงธิดารวยรวยค่ะพี่วองชิดรวยรวยค่ะรวยรวยค่ะ พี่ชตุพรรวยรวยค่ะรวยรวยค่ะพี่อาลีรวยรวยค่ะพี่หนูเล็กรวยรวยนะคะทุกคนค่ะรวยรวยนะคะทั้ง600คนตรงนี้ รวยรวยนะคะพี่เจ็บนิดเดียวจุบจุบปุ้ยซื้อเฟซมาเจ็บนิดเดียวบ่พอมีจุบจุบพร้อม <laughs> มีจุบจุบพร้อมนลินจำได้เลยมาสุมือเด้อนลินสิเอิ่นสุมือเลยนี่พี่จุบจุบนี่ รวยรวยนะคะทุกคนค่ะรวยรวยนะคะพี่จันทลารวยรวยนะคะพี่กุลรวยรวยนะคะพี่สิรินาถรวยรวยนะคะพี่ดาราพรรวยรวยค่ะรวยรวยค่ะทันไหมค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 ะกับแนวทางราว VIP เนาะ กับแนวทางลาว VIP พี่ดวงจันทร์รวยๆพี่วรนุชรวยๆค่ะอ่ะนับถอยหลังแล้วนะจะไปแนวทางหวยรัฐบาลแล้วนะ อ่ะนับถอยหลังแล้วนะคะ5 4 3 2 1 0อ่ะมาค่ะ มาค่ะมาค่ะมาค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปแนวทางหวยรัฐบาล ชัดนะคะชัดนะคะชัดนะคะทุกคนค่ะชัดนะคะพี่นิวชัดนะคะพี่ศิริลักษณ์ชัดถ้าชัดเจนตรงนี้ ล้างแชทให้นรินอีกครั้งหนึ่งถ้าชัดเจนตรงนี้ล้างแชทให้นรินอีกนิดนึงค่ะ ล้างแชทกดตัวเลข9ไทยมาค่ะ กดเลข9ไทยมากับหวยไทยนะคะหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่16ค่ะ ล้างแชทกดรัวเลข9มาเลยจ้า กดรัวเลข9มาเลยนะคะกดรัวเลข9มาค่ะ รัวเลข9มาเลยค่ะรัวเลข9รัวรัวมาเลยจ้ากดรัวเลข9มาเลยล้างแชทมาเลยค่ะล้างแชทมาเลยนะคะล้างแชทมาเลยจ้า9มาเลยค่ะ9รัวๆมาเลยค่ะ9ไทยมาเลยนะคะพี่ราณี9ไทยมาเลยจ้า9ไทยพี่มัทนา9มาแล้วค่ะรัว9มาเลยค่ะรัว9ให้นารินล้างแชทมาเลยจ้ามาค่ะมาค่ะมาค่ะเตรียม capture หน้าจอนะคะเตรียม capture หน้าจอกันดีๆเนาะเตรียม capture หน้าจอกันดีๆกับหวยรัฐบาลไทย สาธุสาธุสาธุ สาธุแตกเปียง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 เด้อแตกเปียงเปียงเด้อ แตกเปียงเปียงเด้อสวดมนต์ให้แล้วแคปหน้าจอได้เลยค่ะ แคปหน้าจอกันเลยจ้ะแคปหน้าจอกันเลยนะคะกับหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่16พฤศจิกายนค่ะ capture หน้าจอแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยเลยนะคะ capture หน้าจอแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยเลยค่ะพี่ค่ะ capture หน้าจอแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยเลยค่ะพี่ค่ะ มาค่ะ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  capture หน้าจอแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยเลยค่ะ capture หน้าจอแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยเลยนะคะ capture หน้าจอแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยเลยค่ะทั้ง600คนตรงนี้นะคะ capture หน้าจอแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยเลยค่ะรวยรวยนะคะรวยรวยนะคะทุกคนรวยรวยนะคะรวยรวยนะคะทุกคนขารวยรวยนะคะทุกคนขารวยรวยนะคะ เฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังปังนะคะทุกคนอย่าขี้เกียจพิมพ์คำว่ารวยรวยเด้อเรียกทรัพย์เขาจะของเรียกทรัพย์เขาจะของเรียกทรัพย์เขาจะของพิมพ์คำว่ารวยรวยเลยพิมพ์คำว่ารวยรวยเลยรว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 ย รวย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 ไม่เจ็บไม่จนรวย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 ค่ะ รวยรวยนะคะทุกคนค่ะรวยรวยเฮงเฮงปังปังรวยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะรวยกันไปเลยนะคะ FC ของนรินทร์นะคะ650คนตรงนี้นะคะรวยรวยเฮงเฮงปังปังรวยรวยเฮงเฮงปังปังไม่เจ็บไม่จนไม่อะไรทั้งนั้นเราจะรวยอย่างเดียวแตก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 เน้นๆขอให้แตกรัฐบาลไทยงวดนี้ขอให้แตกนะคะขอให้แตกนะคะรวยรวยกันไปเลยรวยรวยกันไปเลยค่ะรวยรวยกันทุกคนนะคะรวยรวยกันทุกคนนะคะ แคปทันบอแคปทันบอแคปทันบอแนวทางหวยรัฐนะคะแนวทางหวยรัฐนี้สำหรับคนที่อยู่ในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนรินทร์จะไม่โพสต์หน้าเพจนะคะแนวทางหวยรัฐบาลนรินทร์จะไม่โพสต์หน้าเพจนรินทร์จะเอาให้แค่เฉพาะคนที่อยู่ในไลฟ์สดนี้กับนรินทร์เท่านั้นนะคะเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ เฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นจะไม่มีลงกรุ๊ปจะไม่มีโพสต์นะคะจะให้ไว้ในไลฟ์สดนี้เท่านั้นพิเศษสำหรับคนที่อยู่กับนรินทร์จนจบท้ายไลฟ์เท่านั้นนะคะจนจบท้ายไลฟ์เท่านั้นนะคะจนจบไลฟ์ที่จะเห็นแนวทางนี้กับนรินทร์นะคะนรินทร์จะไม่โพสต์เพจซ้ำให้นะคะสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไม่โพสต์เพจซ้ำให้ไม่ลงในกรุ๊ปนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ๆขาเพื่อนๆขาที่อยู่ในไลฟ์สดของนรินทร์เท่านั้นจ้ะ ไลฟ์สดนี้เท่านั้นกับแนวทางหวยรัฐบาลวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะทุกคนเฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะทุกคนค่ะ capture ไปเลยค่ะ capture ไปเลย capture จ้ะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยนรินทร์จะได้รู้ว่าแคปทันเพราะนรินทร์ไม่ลงซ้ำให้นะคะนรินทร์ไม่ลงซ้ำให้นะคะพี่ๆค่ะเพื่อนๆค่ะไม่มีการลงซ้ำให้นะคะสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลนะให้ไว้วันที่13นะคะให้ไว้วันที่13 capture หน้าจอไว้เลยจ้ะ capture หน้าจอแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยเลยค่ะ capture หน้าจอแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยเลยค่ะ700 คนตรงนี้700 คนตรงนี้นะคะ700 คนตรงนี้นะคะรีบแคปเลยนะคะนรินทร์ไม่มี rerun ใหม่ไม่มี rerun ใหม่และไม่มีลงในไลน์กรุ๊ปนะคะไม่มีลงในไลน์กรุ๊ปไม่มีลงโพสต์ซ้ำนะคะไม่มีลงโพสต์ซ้ำนอกจากวันที่หวยจะออก นอกจากวันที่หวยจะออกนะคะ capture หน้าจอเลยนะคะแนวทางหวยรัฐบาลงวดวันที่16นะคะ capture หน้าจอจ้ะ นับถอยหลังแล้วนะคะนับถอยหลังแล้วนะนับถอยหลังแล้วนะคะ5 4 3 2 1ทันบอทันบอทันบอทันอยู่แล้วทันอยู่แล้ว FC นาริน เหนื่อยแล้วพักเถอะค่ะ พี่พัชราพี่พัชราห่วงนรินว่านรินเหนื่อยหรือว่าพี่พัชราเหนื่อยแล้ว ห่วงนรินใช่ไหมคะห่วงนรินใช่ไหมคะห่วงนรินใช่ไหมคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ600คนตรงนี้600คนตรงนี้ไม่ลดเลยพักผ่อนเยอะๆขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากนะคะทุกคนค่ะขอบคุณทุกๆ inbox ที่ทักเข้ามาให้นรินนะคะเดี๋ยวนรินจะพักผ่อนให้เต็มที่จะได้พรุ่งนี้สัญญาวันนี้เราแตกฮานอยไปแล้วแต่มาช้า มาช้าพาไปแค่หน่อยเดียวมาช้าแต่ก็เข้าแต่มาช้าแต่ก็เข้ามาช้าแต่ก็เข้าพรุ่งนี้จะพาแตกอีกฮานอย ขอแคปลาวีใหม่ค่ะลาวีไม่เป็นไรค่ะลาวีนรินทวนให้หน้าเพจนรินจะปักลา VIP ให้หน้าเพจไม่ลืมแต่หวยรัฐบาลเก็บไว้เป็น Exclusive ให้สำหรับคนที่อยู่กับนรินจนจบไลฟ์แค่นั้นแต่ว่าลาวีโพสต์เหมือนเดิมค่ะพี่ๆค่ะเพื่อนๆค่ะรักและคิดถึงเสมอนะคะ รักและคิดถึงเสมอรักษาสุขภาพด้วยนะรักษาสุขภาพด้วยรักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะฝันดีนะคะฝันดีค่ะจุ๊บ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 